สิ่งยิ่งใหญ่มักเริ่มจากความเงียบ ต้นไม้ใหญ่ไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วคืน มันเริ่มจากเมล็ดเล็กๆ ที่ซ่อนอยู่ใต้ดิน ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครชื่นชม แต่มันเติบโตอย่างเงียบเชียบ รากของมันค่อยๆ ชอนไชลงลึกเพื่อรองรับกิ่งใบในวันข้างหน้า ความสำเร็จก็เหมือนกันครับ มันไม่ส่งเสียง ไม่ฉูดฉาดในตอนเริ่มต้น แต่มันเติบโตในใจของคนที่ไม่หยุดเพียร แม้ในวันที่ไม่มีใครเห็นค่า พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า ทุกสิ่งมีเหตุแห่งการเกิด และในความเงียบมีพลังของการเริ่มต้นซ่อนอยู่เสมอ เพราะฉะนั้น อย่ากลัวช่วงเวลาที่ไม่มีใครเห็น เพราะต้นไม้ไม่ได้โตตอนมีแสงเสมอไป แต่มันโตในความมืดของดินที่มันเลือกจะไม่ยอมแพ้ครับ